ให้มีโอกาสได้กลับไปหาลูกเมียอีกสักครั้งก่อนตายไปเถอะสาธุ
มันสู้ไม่ได้หรอก ตายตบดิ ให้มันตายทั้งเป็น ตาย เร็ว สั่งเลยทหาร เอาดินกบ โอ้เฮ้ร่างกายเริ่มอ่อนล้า เอาเลยเอาเลยเอาเลย ย้อนรอยถอยหลังกลับมาที่บ้าน มาหาผู้เป็นเมียรักของตน
เลไล
พี่กุมพลจาเรื่องนี้หมายความว่ายังไงจ๊ะ
ยามนี้ที่ผัวมา ไทยใต้อยู่ในวิกฤต
อย่าร้องนะลูกนะ
เราต้องตกเป็นเมืองขึ้นของไทยเหนือกองทัพของศรีพยัคฆราชกวาดต้อนชาวไทยใต้เป็นเฉลยหมดแล้วพี่ห่วงเหลือเกินกลัวว่าเมียนั้นกับลูก จะต้องลำบากกับการสงครามในครั้งนี้เลไล
ถ้าเช่นนั้นพี่ไปไหนฉันไปด้วย